สนับสนุนโดย
สีเบเยอร์ชิลด์ไดมอนด์
ฟิล์มกรองแสงไฮคูล รถจักรยานยนต์ฮอนด้า เครื่องดื่มกระทิงแดง
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงคลิปพันหน้าครับผมเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับวันนี้ครับต้องมายืนอยู่ที่หน้าปากซอยราชบูรณะ 22 กรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับท่านผู้ชมครับที่มาถึงที่นี่ก็เหมือนเคยครับมีอีเมลมาหาต้องจากคุณอาคมเขาสามารถถือขวดน้ำอัดลมครับ ได้ถึง 16 ขวดโดยใช้มืออย่างเดียวเท่านั้นครับมือนี่แหละครับมือนิ้วมือนี่แหละครับไม่ใช้ส่วนอื่นเลยนะครับเขาจะทำได้จริงหรือเปล่าครับและจะทำได้ยังไงนึกภาพไม่ออกครับเดี๋ยวไปตามหาพี่อาคมพร้อมกับต้องเลยครับไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ต้องยืนอยู่ข้างๆพี่อาคมแล้วครับผมสวัสดีครับพี่อาคมครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับนี่สามารถยกขวดน้ำอัดลมนะครับพี่
ได้ครับ
ด้วยมือเปล่า
มือเปล่าล้วนๆเลยครับ
ได้ถึง16ขวด
ครับผม
ไหนขอดูมือพี่หน่อยได้ไหมโอ้โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ฮะดูมือพี่เทียบกับมือผมนี่ไอ้มือใหญ่มาก มือนี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามือใหญ่เท่าใบลานนี่แหละครับเรียกว่าตบตายครับท่านผู้ชมครับและที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะครับคือขวดน้ำอัดลม16ขวดพอดีครับท่านผู้ชมครับ16ขวดยืนยันนะพี่
ยืนยันเลยครับ
พอคีบแล้วยกอยู่กับที่ไหม
เดินได้ด้วยครับ
เดินได้ด้วย
ครับผม
เดินไปเดินกลับได้
ครับผม
พร้อมโชว์นะพี่นะ
ครับผม
จัดเลยครับพี่1ขวดช้าๆครับพี่ครับช้าๆครับช้าๆครับช้าๆครับ4แล้วครับ5 6อ๋อใส่ไปข้างละ2 7 8ทุกง่ามนิ้วนะฮะทุกง่ามนิ้วและง่ามละ2นะพี่นะครับต่อเลยครับ แป๊บเดียวนี่กดไป8ขวดแล้วนะครับ8ขวดแล้วนะครับและข้างซ้ายครับ จริงๆพอมันจับมือหนึ่งแล้วอีกมือนึงมันจะจับยากนะพี่นะ เมื่อกี้ผมจับมือแรกก็ได้มือสองมันจะจับยาก ทำเองนะพี่นะผมไม่ช่วยนะแล้ว16ขวดครับหมดโต๊ะแล้วครับหมดโต๊ะครับเก็บหมดโต๊ะเลยครับนี่นะถือกองแกงกองแกงเดินนะครับพี่เดินหน่อยครับสมมุติว่าลูกค้าสั่งอ้าว เอ้ยนักพี่อาคมครับนักเรา16ขวดครับวางเลยครับพี่อาคมครับวางเลยครับวางเลยครับ พี่อาคมมีอะไรแบบนี้มาโชว์ให้เราดูกันต้องมีของมอบให้ครับ
นี่แหละที่ไฟฟ้า
ครับซื้อเกมมาหน้าครับรับไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
และรับไปอีก 3,000 บาทครับจากเกมพันหน้าเราครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับใครที่มีความสามารถพิเศษแปลกๆหรือเทคนิคอะไรแปลกๆแบบนี้เขียนมาหาต้องได้ที่รายการเกมพันหน้าตู้ปน71หัวหมากกรุงเทพ10243ครับหรือจะส่งมาที่ www.kiktik.net ต้องไปหาทั่วประเทศครับผมสำหรับวันนี้ต้องและพี่อาคมลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
พบแก๊งแม่เหมียวต่อเลยนะครับคุณแดนนี่คุณกอโจ้ นี่เมื่อสักครู่นี่โอ้โห
ดูเปล่ากอบโชคอยู่ทางด้านหลังไอ้ดึงนี่ไม่เท่าไหร่สามีภรรยาน่ารักมากเห็นไหมภรรยาเรียกสามี
ครับ
มีจ๋า
จ๋า สามีเรียกภรรยา
ตอนนี้เรียกภรรยาจ๋า
มีบ้างไหมที่บ้าน
ไม่มีครับ
เรียก
มี
ไม่มีไอ้ดำ
แล้วไม่มีการเตือนด้วย ทีเดียวแล้วของลอยตามมาเลย ไม่มีการเตือน
อันนี้คล่อง
ครับผมหลบให้ดี
โอเค
โอเคเอาพูดมา
วันนี้มีอะไร
เรื่องราวของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ครับ
เป็น
ครับอีเมลมา
อิเล็กทรอนิกส์
ครับผมส่งมาจากคุณจริญญาเมสมานหรือคุณนิว
ครับ
ครับ
บอกว่า
เฮ้ยเมสมานนี่นามสกุลคล้าย อาจารย์ปราโมทไหมปราโมทเมสมานนะ สมัยก่อนสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เนี่ย
เก่ามาก ปราโมทยิม
ผมจำได้ปราโมทยิมปราโมทยิม
นะ
ความจำดีความจำดี
ใช่ป่ะ ใช่มาสอนศิลปะการป้องกันตัว
อ้าวแล้วนี่
ใช่
อาจารย์ปราโมท
ผมอยากจะเอาโชว์ตีกลองชนะศึกรุ่นเล็กรุ่นเด็กมาโชว์ในรายการปากกิ๊กปากติ๊กครับ
ครับ มาโชว์ตีกองศึกเหรอ
ครับผม
โอ
ใช่
ผมบอกว่าโชว์ของคุณอยู่ที่ไหนแล้วการแสดงของคุณเนี่ยมีพื้นเพอยู่ที่ไหน
้ ครับ
อยู่ที่สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ครับ
เมืองกาญ
นี่ไง
อ้าว สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เขาอยู่เมืองกาญเหรอ
ยะ เฮ้ยเมื่อก่อนไม่ใช่อยู่
ใช่ อันนี้เขาอยู่ที่นี่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆเขาชนไก่
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอเขาชนไก่
นี่น้องๆเขามาจากสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เหรอ
ครับผม
ใช่
แล้วไม่ได้โชว์ไม่ได้มาโชว์ฟันดาบเหรอ
เมื่อก่อนฟันดาบแต่ตอนนี้
ไม่ใช่
เปลี่ยนแล้ว
ฝึกให้มา ไม้กลองให้จับไม้กลองแทน
อ๋อเปลี่ยน
ครูคนนี้เคยสอนดาบอยู่แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าอยากจะสอนเด็กๆรุ่นนี้ให้ตีกลอง
อ๋อ
จากการสอนดาบมาสอนเด็ก
ศึกบ้าง
ใช่ใช่
แทน
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเรียก
เข้าใจ
เรียกมาคุยเลย
เรียกครูฝึกครับ
ออกมาคุยหน่อย
ครับ
ครูจริญญาณเมสามานครูนิวครับ
ผู้ฝึกเหรอ นี่หัว
ผมจำได้แล้ว
ต้องเป็นญาติต้องเป็นญาติ
ลูกอาจารย์หนุ่ยพ่อเขาเนี่ยเคยสอนดาบผม
ครับ
ปราโมทเหรอ
อ๋อเหรอ
อ่า
อาจารย์ปราโมท
ไม่ใช่ครับน้องชายอาจารย์ประโมทครับ
น้องชายอาจารย์ปราโมทอาจารย์ปรามาส
ครับผม
ฟังเขาคุณ
ชื่ออาจารย์ธนงศักดิ์ครับ
อาจารย์ธนงศักดิ์
อาจารย์ธนงศักดิ์
ครับ
อาจารย์ธนงศักดิ์เมธมานเอ้ยอันนี้ก็เป็นหลานแท้ๆเลยดิอาจารย์ปราโมทนะ
ครับ เป็นหลานแท้ครับใช่ครับ
อ๋อ อาจารย์ธนงศักดิ์เนี่ยก็เคยออกทีวีด้วยนะใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
คือเอ้ยผมถามนิดนึงสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เนี่ยแต่ก่อนอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ครับผมตอนปู่อยู่ตอนนั้นคุณปู่อยู่แล้วพอคุณปู่สิ้นชีวิตแล้วก็ย้ายไปที่จังหวัดกาญ
ครับ อ๋อตอนนี้ในกรุงเทพไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ไปอยู่เมืองกาญยังคงสอนดาบอยู่ไหมสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์
ใช่ครับ ณปัจจุบันยังสอนอยู่ครับเปิดทุกวัน
กระบี่กระบอง
ครับผม
คือเด็กๆแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเมืองกาญไหม
ใช่ตั้งแต่เด็กเมืองกาญแล้วก็กรุงเทพหรือว่าตั้งแต่เมืองนอกก็มาเรียน
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อเราสอนอะไรบ้างที่
สอนตั้งแต่
สำนักดาบพุทไธสวรรย์
อาวุธไทยโบราณที่
ครับกระบี่กระบอง
ครับผม
ดั้งเขนหอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วก็ป้องกันตัวด้วยมือเปล่าก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ
คือจะ
ป้องกัน
ใช
มีมีดมาจี้มาแทงทำยังไงผู้หญิงโดนจี้
่ใช่ครับ ครับผม ใช่เรียนทั้งนาฏศิลป์ไทยโขนแล้วก็กระบี่กระบองเป็นหลัก
อ๋อที่
ครับ
หมายความว่าที่
ที่สำนักสอนหมดเลยครับ
พุทไธสวรรค์นี่ก็สอน
ใช่ครับ
ลำไทยอะไรพวกด้วยอ๋อเออดีเว้ย
ใช่ครับ สอนหมด
อ่ะอาจารย์เดี๋ยววันนี้แต่บอกว่าไม่ได้มาโชว์ศิลปะป้องกันตัวนี่
ครับ ครับผมก็เราก็คิดว่านะจับดาบได้แล้ว
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมจับดาบไว้แล้วจับไม้กลองขึ้นมามั่ง
ครับ
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
ใช่เพราะว่าดินแดนเมืองกาญเนี่ยเป็นแดนนักรบ
ครับ
เราก็เลยคิดกับพี่ชาย
ครับ
ครับ
นะครับว่าเฮ้ยไหนลองที่ว่านักรบเนี่ยมันต้องมีกองศึกเพื่อเร่งสัญญาณเร่งเร้าอารมณ์
เร่งเร้าอารมณ์เร่งเร้าอารมณ์
ก็ลอง create
คือจากการตีกลองศึกธรรมดาให้เป็นเหมือนมีโชว์มีอะไรเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็น entertain มากขึ้น
อันนี้มาผ่อนคลายกัน
ครับ
ไอ้ที่เห็นบอกเมื่อกี้คุณกอบบอกว่าอายุน้อยๆเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
กี่ขวบถึงกี่ขวบอาจารย์
ตั้งแต่7 ขวบครับ
โอ
7 ข้วบ
7 ขวบนี่ก็เด็กน้อยเลยนะป.1 นะ 7 ขวบเนี่ยป่ระมาณ
ครับ ใช ใช่ครับ
ป.1 ขึ้นป.2 อะไรเงี้ยนะวันนี้เด็กๆมาโชว์กี่คน
17 คนครับ
17 คน
ครับ
อ่ะโอเคอาจารย์มีอะไรอยากจะ ได้ไหมวันนี้
อยากได้กองทัดครับ
กลองทัด
หรือกองเพลนะครับ ครับ
มูลค่า 18,000 นะกลองนี่ก็นะใช่ไหมอ่ะโอเคแพงเหมือนกันนะใช้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
กลองทัดนะฮะขนาด16 นิ้วนะครับ จะได้ทั้งสิ้น 4 ใบเลยใช่ไหม
สี่ใบเลย สี่ใบเลย
ได้ 4 ใบเลยได้ 4 ใบเลย
ครับครับ สี่ใบเลย
สี่ใบนี่รวม18,000หรือว่าใบหนึ่ง18,000
โอเค รวมแล้วเป็น6
รวมหมด
ใบ6 ใบด้วย6
ใบ
ใบอันนี้จะเอาไปไว้ที่โรงเรียน
ใช่ครับเพราะว่าที่เราซ้อมมันเนี่ยมันก็เริ่มสึกหรอแล้วเพราะว่าเป็นกองรุ่นเก่าที่ซื้อตั้งแต่ นู่นนะครับ10 ปีที่แล้วใช่
รุ่นคุณปู่
รุ่นตั้งแต่มันเก่ามากแล้วนะครับแล้วก็ไม่ไหวแล้วแล้วก็ต้องการให้เด็กเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก
ถ้าเขาได้คะแนนเกินกว่า70 คะแนนนะฮะได้6 ใบนี้ไปกองทัพ
กองทัพ
ถ้าไม่ถึงอ่ะ
มีฮะเอากองออกเอาป่าใส่ครับเอากองออกเอาป่าใส่
อะไรฮะ
เอากองออกเอาป่าใส่กลายเป็นป่าทัด จุดเลยไหม
เฮ้ย หัวลูก
ดังเหมือนกัน
โอเคนะนอกนั้นนี่เอาอันนี้ดีกว่าเนี่ยแป้งวันเดอร์นะแป้งวันเดอร์มอบให้
ครับครับ
3,000 บาทนะครับถ้าไม่ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวให้เขาไปเตรียมตัวเดี๋ยวเขาไปเตรียมตัวเอาเก็บของครับเก็บของ
เตรียมตัว โอเค
เดี๋ยวมาดูกันโชว์นะตีกลองนะตีกลอง ดูลีลานะฮะว่าการโชว์ของเขาเหมาะสมกับของรางวัลที่เขาขอมาไหมของรางวัลเขาเป็นกองทัดนะมูลค่า
เสื้อผ้านี่ว่ะ
ดูที่มูลค่าก็ได้ประมาณ
อ้าวไปเปลี่ยนในห้องเหรอ
18,000 บาทพบแล้วนะฮะเพรีนำชัยกลองไทยสู่อาเซียน
แบบได้อารมณ์ได้แบบ
นี่ใคร ตัวจิ๋วๆเลยตัวจิ๋วๆ
ใส่กันเต็มแม็กเลยโอ้โหแข็งแรงมาก
เราเห็นแล้วกลองที่เขามีอยู่หลายใบจริงนะแต่ว่าบางใบใหม่บางใบเก่าเก่าแล้วนะฮะตีจนแตกแล้วเนี่ยนะเขาถึงขอมานะครับ6ใบมูลค่าประมาณ 18,000 บาทพอใจให้ไม่พอใจบอกไม่ให้นะครับเชิญลงคะแนนครับ
เชิญครับ
ด้วยลีลาของเขานะคะ แม่ถูกใจแล้วก็ ชนะใจจริงๆให้ค่ะ
น้องๆที่เล่นที่ตีกลองเนี่ยหนึ่งเด็กด้วยแล้วก็เวลาที่เราดูเรามีอารมณ์ร่วมสนุกมากๆค่ะอันนี้ต้องให้เลยแหละ
ให้ค่ะเพราะว่าอยากให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็จะได้สืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
ครับให้ครับเพราะว่ามีเด็กตัวเล็กๆแล้วก็มาจำจังหวะดนตรียากๆแบบนี้ได้เราก็ถือว่าฝึกมาเยอะครับ
เก่งมันแบบนี้ไม่ให้ได้ยังไงครับให้ครับ
ถ้ากับผมเป็นนักรบได้ยินเสียงกลองนี่โอ้โหสู้จนขาดใจ สุดยอดมากให้ครับ
ให้ครับ ให้ครับ ให้ครับ
ให้ครับผมเพราะว่าน้องเขาตีได้สุดยอดมากครับผมมันมาก
ให้ค่ะเพราะไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ให้ครับเพราะน้องเขาตีได้สุดยอดจริงๆครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับคณะกรรมการของเรานะครับลงคะแนนให้กับน้องๆจากสำนักดาบพุทไธสวรรค์นะเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรียบร้อยแล้ว
คะแนนต้องได้เกินกว่า
70 คะแนนครับ
จะได้กองทัดไป
ถ้าไม่ถึงแล้วก็
ใบ
ถ้าไม่ถึงเอานี่
ประทัด
ได้ประทัดนะ
จะจุดตรงหน้านี้เลยนะฮะ นะโอเคมาดูกันนะครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ คะแนนที่น้องๆจากสำนักดาบพุทไธสวรรค์ทำได้คือ100 คะแนนครับ ชอบเหรอพี่ท็อปชอบ
ชอบมากค่ะเพราะฝึกยากด้วยเด็กๆพวกนี้เราทำมาด้วยออกมาจากใจอ่ะ
ตัวจิ๋วข้างหน้าเนี่ยนะโอ้ยตีกันนะท่าทางใช้ได้เลย
คือไม่ได้ยิ้มเป็น pattern นะยิ้มออกมาจากใจแล้วแบบสนุกไปกับ
พี่เอกชอบมากเลย
ชอบตัวนี้ว่าตีเสร็จแล้วไม่มีใครเหนื่อยเลยอ่ะเขาฟิตมาดีมาก
ฟิตนะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะจากสำนักดาบพุทไธสวรรค์นะครับรับไปครับกองทัพ6ใบ ขอบคุณครับเชิญครับทางด้านนี้เลยครับผลกลับกันเลยไป เด็กๆถือว่ามีความสามารถ ต้องชมคุณครูด้วย
ใช่ครับมีวินัยมากเลยและมีวินัยมากเลยเวลาตีก็หน้าตานี่ผ่องใสสนุกสนานกับการเล่นนะครับ
โอเคมีความสามารถอย่างนี้นะฮะสมัครมาในรายการของเรานะครับเกมพันหน้าเอื้ออาทร
ครับ
ตู้บน71หัวหมากกรุงเทพ10243นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณดาราทั้ง6ท่านของเราวันนี้นะฮะน้องแก้มกวินตรานะครับพี่เอกรังสิโรจน์นะครับต้นหอมสกุลตลาครับแล้วก็น้องก๊อฟอนุวัฒน์นะฮะพี่ท็อปดารณีนุชพี่ไทยเอกพันธ์ครับขอบพระคุณครับ และน้องๆจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือครับขอบพระคุณครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ